โอ้ แท็คหลุดครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆอยู่กับช่างต้นนะ เดี๋ยวมาดู งัดแท็กใส่คืนนะ เฮ้ยหลุดได้ไงเนี่ย อารอนำระบบเลยจะสิ อารอนำเวีย
นี่นะ
รอนำไปเกิดในบันแท็กระบบ
โจร เป็นโจร
โอ้เป็นโจร
เกิดแบบลาน
โอ้ช่างจุก
เอานี่แย่
อ๋อรอนำเวียมโจร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโจร โจร ปัญหาโน่นนี่
รอนำ
อย่าให้มันลงมานะ
รอนำไม่เข้า ทำไงดึงข้างนอกเลย
เพราะว่ามาดันโจรเสร็จมา ดันถอยมาดันเข้าไป
นะดึงไม่เข้าเดี๋ยวดันเข้าเลย
มีอะไรเชื่อ เว้ยใช่ ถอยมา
เดี๋ยวลองเอารถไถดันเข้าไปดูก่อน เพราะว่าย่นล้อนำมาสุดแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ตูด อึบอึบโอ้พอพอพอชนเล็ก
งัดทำไมงัดตรงล้อเนี่ยตรงล้อนำเนี่ย มันเข้าแล้วไม่ใช่เหรอตัวหน้า งัดตรงล้อนำหน่อยผมจะฝืนให้ งัดตรงนี้นี่นี่งัด เอาเลย เดี๋ยวพี่จะดึงแท็กให้หน่อย เดี๋ยวพี่จะดึงแท็กให้
เราวางแผนกันก่อนครับ เป็น ดี ซี เก้าห้า เก้าห้า จี เอ็ม ตัวนี้ ปากกว้างสองเมตรกว่า ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าร้อยห้านะกว่ากว้างสามเมตร ครับ อู้ อะไรเต็มเลย ดันไม่เข้าเดี๋ยวดึงไว้
ทำไมต้องลอยบนอย่างนั้นอยู่ติดล้อ
นะตู
วางเลยวางอย่างนี้รถ
เออนั่นแหละไปแล้วไปแล้ว อ่ะทีละนิดทีละนิด อันนี้อันนี้อันนู้นเด้อุยเออเด้อุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้ออก นี่วางข้างบน
ก็กิก ดะโซตูเตอร์
เชื่อหนูก่อน งัดคมไม่ลัง
ไม่ไม่
เบาเบาเบา
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
น่าจะมาเจียปลายเหล็กได้
ได้แล้วได้แล้ว
ไป
เอาไปเรื่อยๆ มันต้องงัดตัวบนหรือเปล่า ไม่ต้องงัดอะไรแต่สิงัดอะไร
รู้ล่ะ
งัด งัดโลนำเวียงัดอะไร
เที่ยวนี่เป็นชั่วโมงเลย นั่นนั่นทำไมเดี๋ยว
อ๋อเออนะยกยกตัวขึ้นนะ อ่า ยกตัวขึ้น เออนั่นแหละนั่นแหละ ไปอีกไปทางนู้นได้อีกไหม
เดี๋ยวจะถอยหลัง
ยกตัวขึ้นไง ตัวนี้เป็นตัวยกตัวขึ้นแบบ สองเก้าห้าตัวต้นแบบอ่ะ ยกขึ้นแล้วเมื่อกี้ ยกขึ้นแล้วก็ดุน นะครับรถจากทีมงานพอกสั่งเลยครับ มีรถเกียร์แบ็คโฮก็ติดต่อมาได้ครับรถอัดฟางก็มีครับ ต่องานเข้ามาได้
ไปยังเอาเลย ถอยใหม่
เอาเลยเลย
วางนิ่ม
ถอยถอยถอย
มันโดนแท็กมันโดนดินน่ะมันก็เลยขยับตาม เอา
เบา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 
แต่ว่า
ตัวหน้าจะไป
ไอ้เต๋าเองหมุนไม่พ้นอ่ะไปหมุนใหม่ดิ
นุนไหมนุนไหม
มันทำมันทำให้รถบิดด้วย
เบาเบา
เนี่ยเนี่ยมาอีกอันนึงนี่ เดี๋ยวอัดกิฟนี่เจ๊งเอาเชยตร เอออยากกิฟตุ๊กิฟกิฟกิฟอืมกิฟ
เอาดิเอา ยายโดนเผาเด้อ
ฮะ
ยายโดนเสื้อเกียร์กับเผานะ
ครับ ลงมาเลย
ลง เออลง ทำไมมันน้อยแต่เต่าเฮ้ย
เป็นแค่นี้
ลองถอยดูดิ
ผมตั้งขึ้นนี้เลย ถอยถอยถอย
มันต้องบีบมือ เบาเบาเบา
เบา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 
อ้าวทีนี้งัดเลย ออน
นู่นก่อนอยู่นู่น
คอนบอลอันคอน
เอา
พอ ถอยหลังใช่ไหม ถอยหลังถอยหลัง
เอา
พอ
รอไม้ใหม่นี่ครับ
อ่ะแท็กคนดินแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยงัดดูฮะ
นี่เด็กไง อ่าเด็กนั้นไปแย่ แล้วมีแต่ตัวนั้นแหละ เด็กมันจะบาง ได้สักท่อนหนึ่งก็ดีเลยนี่
แต่นี่นี่
เอา
เบาเบาเบา
ตึง
การที่โหนก็เดี๋ยวจะรถเธอกู
เวสกีไม่เอาลงอีก
โอ้
อ๋อจะเอารถไถมาทำอะไรดันหรือเปล่า
ไม่เอาไอ้นั่นตามมาก็ได้ดีกว่าเอาไม้ก็ทิ้งมาก็ได้ ไม้ก็ทิ้งมา
ไม่เข้า โอ้มันติดยางกับเหล็กแน่นเลยเนาะมันตึงอ่ะ
เอา
เบา
เอาละเอาเอาเกือบเข้าละเดี๋ยวนิดนึง
เดินหน้า
เที่ยวมัน
ตัวบุกเบา เอ้ยสายใหม่เอาไม้ออกแล้วข้างนอก ไม่ เดิน
อ่ะเดี๋ยวจะลองเดินหน้าบิดดูครับ ฝืนๆมาหน่อยครับเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน
ทำไมร้องไงวะ
เดี๋ยวเอาเหล็กรองก่อน
ล้างไอ้เอาหน้าก่อน
ยังไม่เข้า
เดี๋ยวเราใช้ ใส่เหล็กกับแท็กไปเรื่อยครับหนึ่งสองสามตัว ลองเดินบิดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวมันลงก่อนปึ๊บ
เดินหน้าเลย
ดูร้อนน้ำเลยนะว่ามันวิ่งออกเปล่า
อีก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 
ไปเลย
เลยเลย
เราใส่เหล็กให้ล้อน้ำมันเหยียบเหล็กไปเรื่อย ใช่ไหม
ไปยัง
ใช่เออใช่
อีกอีกอีก
กินเลยกินให้หมดเลย
อีกบิดให้หมดเลยบิดให้หมดเลย อีกอีกอีก อีกอีกอีก อีกบิดอีกบิดอีกบิดอีก
อ่ะเกือบแล้วเกือบแล้ว
บิดอีกบิดอีกบิดอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ไปเลยไปเลย
เอาละ
โอเค
เข้าแล้ว
แล้วแล้วกูไปไหนวะ
เดินหน้าอีกเดินหน้าอีกเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง
ตรงเหรอ
ครับ เดินตรงเลยไม่ต้องบิดแล้วเดินตรงเลยไม่ต้องบิด
เออเดินตรงเลยเข้าแล้ว เอาเหล็กออกเอ้ยเอ้ย
อะไร
โอเค ตั้งตั้ง
ขึ้น
ยกยกตัวขึ้น เดี๋ยวยกตัวขึ้นแล้วก็หมุนล้อนำให้ นี่มันไม่ใช่ล้อนำหรอกนี่มันล้อตาม อยู่ข้างหลังเนาะ เอาเรียบร้อย เอาเดี๋ยว อัดล้อนำไอ้ล้อตามให้มันถอยครับนี่ไม่ใช่ล้อนำนะล้อตามนี่มันอยู่ข้างหลังดิ
แต่ว่าต้องเรียกว่าล้อตาม เดี๋ยวต้องเรียกว่าเราน เราต้องเรียกว่าล้อนำเพราะว่าหลุดออกจะไม่ได้เลย
นี่ดูทีมงานกันนี่ นี่ พอกสั่งลุยโอ้ยมีเสื้อด้วย รถเกียวรถอัดฟางเนี่ยเบอร์โทรครับ อัดฟางก็โทรกันมาได้ครับ
อันนี้แรงเยอะกว่าเชื่อพี่ถึงมันจะไม่ก็ตามพี่ตามเกลือพี่เลย
ใช่คนทำลูกไม่ได้อะ
ลบเด้อ
แน่นแล้วมั้ง
ไหนยัง
ยกคืนด้วย
ลื้อลื้อ
เดี๋ยวอีกนิดนึงฮะ
เรียนยก
ไปหน่อย
ยกอย่าง
อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ ถึงใน เราตามนั้นเรียบร้อยแล้ว
เลย
เอาทำไมมันช้าจังอ่ะ
ฮะ
ไอ้ลูกดาวมันอ่ะ
ชอบกินไง
อ๋อโอเคครับเกี่ยวได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ